ค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องเอ Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวของที่เราซื้อมาจากร้าน Daiso กันค่ะ ก็ที่เซ็นทรัลนะคะ นี่เลยทุกอย่าง หกสิบ บาท Daiso เซ็นทรัลนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นตะกร้าใส่ช้อนนะคะ ก็อันนี้นะคะ จะมี สาม ส่วนในเซตเดียวกันนะคะ จะมี หนึ่ง ค่ะ ฝาเปิดปิด สอง ตัวค่ะ และ สาม ถาดรองน้ำนะคะ ก็ประเด็นเวลาใช้นะคะ ก็เปิดฝามา เอาช้อนส้อมใส่ลงไป ก็เวลามีน้ำเปียกๆเนี้ย เวลาเราล้างเสร็จใช่ไหมคะ มันก็จะสะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำเสร็จ เมื่อน้ำเต็มถาดก็เททิ้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เข้าใจกันเลย หกสิบ บาทใช้ดีมากเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นชิ้นเป่าลูกโป่ง Daiso เช่นกันนะจ๊ะ นี่ Daiso Daiso เขาอ่านว่าอะไร มองไม่ออกอะอะไรจะจำหน่ายโดยบริษัท Daiso ซังเกียวประเทศไทยนะคะ นี่ก็หกสิบบาท โอเค นี่จะมีสองชิ้นนะคะ แพ็คหนึ่งจะมีสองชิ้น จะมีเป็นมินนี่เมาส์แล้วก็เป็นตัวหมีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยอ้อเดี๋ยวค่อยแกะเนาะ เดี๋ยวรีวิวให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแกะทีละอย่างกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นเซตหัวบีบวิปครีมอันนี้คือเราคอยมานานแล้วค่ะ บางคนอาจจะมีเยอะแล้วก็ได้นะ เพราะแบบเป็นหัวบีบเนี่ยแบบเยอะมากนะคะ ก็อันนี้ครีมอะไรอะ ครีม cleanser about สิบแปด ซี เอ็ม นี่ Daiso อันนี้ก็หกสิบบาทนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็ในหนึ่งเซตจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชิ้น <laughs> หนึ่งเซตจะมีแปดชิ้นนะคะ ก็จะมีตัวบีบค่ะ แล้วก็มีหัวบีบตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชิ้นนะคะ นี่ก็เดี๋ยวว่างๆเราจะมาบีบให้ดูด้วยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เราก็เริ่มเข้าใกล้เดือนธันวาแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีนี่ค่ะ Merry Christmas เป็นป้ายนี้นะคะ เป็นลูกกระดิ่งกระดิ่งมีทั้งหมดสามสีนะคะ จะมีสีขาว สีแดง และสีฟ้านะคะ สีขาวก็จะเป็นมีกากเพชรวิงวิง สีแดงก็กากเพชรวิงวิงนะคะ แล้วก็สีฟ้าก็อันนี้เหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น Daiso เหมือนกันนี่ Daiso แล้วก็อันนี้นะคะ คริสต์มาสนี่ข้างหลังประมาณนี้เลย โอเค มีสามอันนะคะ หกสิบบาท โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นป้าย Merry Christmas นะคะ ก็ยืดได้ยาวนะคะ เนี่ย ยืด ยืดได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองยืดให้ดูนะคะ นี่นะคะ ก็จะยืดได้ยาวประมาณนี้ อันนี้จะติดกัน นี่ยืดได้ยาวอย่างนี้เลยนะคะ เป็นป้าย Merry Christmas ค่ะ นี่นะคะก็เป็นป้าย Merry Christmas ค่ะก็จะมีตัวนี้ด้วยนะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มแกะทีละชิ้นกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะชิ้นนี้กันก่อนเลยนะคะเราก็ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะกล้องสั่นก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็จะมาแกะกันเลยแกะยังไง แกะตัดอันนี้ไปเลยแล้วกัน นี่แชฟเสร็จ ไป ตัดแกะเสร็จแล้วนะคะ นี่ชิ้นแรกเป็น
เจ้าพี่อ้อมมาได้เจ้า
โอ้มีลิขสิทธิ์ของดิสนีย์ด้วยนะคะอันนี้
เจ้า
น่าจะเป็นของดิสนีย์นะคะอันนี้เป็นรูปมินนี่เมาส์อันนี้ไม่ใช่รูปหมีนะรูปมินนี่เมาส์ของแท้แน่นอนนะคะของแท้แน่ๆนอน
เจ้า
นี่น่ารักมากเลย แล้วก็มีเป็นลิขสิทธิ์ของมินนี่เมาส์
อืม
สวยมากเลยนี่เดี๋ยว จะออกไปเป่าข้างนอกให้ดูเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะลองไปเป่าข้างนอกกันให้ดูนะคะ
อันอย่างก็เจ้า
อันต่อไปเป็นอันนี้เลย
ก็ ที่ที่ตอมได้ก็เจ้า
เช อันนี้นะคะเขาเห็นเด็กจิ๋วชิวเอาเล่นอยู่นะเป็นแบบนี้ที่ซื้อมานะคะ
อืม
ก็แบบมันน่ารักดีนะคะก็เลยอยากลองเล่นดูบ้างนะอันนี้เป็นรูปมินนี่เมาส์ของดิสนีย์นะคะ นี่ก็ของแท้เหมือนกันนะ มีพวกป้ายมีอะไรอย่างเงี้ยของดิสนีย์แล้วก็มีสติกเกอร์ลิขสิทธิ์ด้วย
อืม
นี่รูปอย่างนี้ข้างหลังน่ารักดีนะคะเดี๋ยวขอลองเปิดดูหน่อย
ติดต่อละ
เป็นยังไง
เอ้ย
อ่านี่เป็นอย่างนี้นะคะ โว้
เจ้า
นี่ชื่อเดโอเคก็รีวิวไปแล้วนะคะหนึ่งอันเดี๋ยวเราไปดูเซต
จะได้เดี๋ยว
ต่อไปกันเลย ค่ะเซตต่อไปนะคะก็อันนี้เป็นเซตบีบวิปครีมนะเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลย
เจ้า
จืดดื้อจืดดื้อแกะกันเลย โอ้ย
เจ้าเจ้า
ไม่อยากจะแกะเลยอ่ะ
เจ้า
แกะเลยแล้วกัน
ถ้าไปติดต่อได้ไปก็ส่งข่าวให้เอ๋วตัวนอกเจ้านอก
เออจะแกะแล้วนะทุกคน ตืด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 
เจ้า เจ้าเจ้า
แกะยากมากเลยนะคะ
ได้เจ้า
อ้ายตกหมดเลย นี่นะคะแกะออกมาแล้วนี่เดี๋ยวมาดูตัวบีบตรงนี้กันก่อนเลยนะคะก็จะยืดแบบนี้ นี่ขอดูเนี้ย แล้วก็เป็นเปลี่ยนหัวบีบได้เลยนะคะ โอ้ อันนี้ตัวกดได้ดีมากเลยนะคะเนี่ย เปิดก็เปิดใส่วิปครีมอย่างนี้เลย อันนี้ไม่รู้ว่าทำความสะอาดได้หรือเปล่า อ๋อ เวลาจะทำความสะอาดก็นี่ถอดตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ล้างออก อ๋อ โอเค นี่ แล้วก็ดึงล้างแกลล้างอะไรทำความสะอาดได้หมดนะคะ แล้วก็บิดอันนี้เข้าแค่ล็อกเดียวพอ แล้วก็นี่เลยกด เวลากดก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ทำอย่างนี้ ฟูบ ใส่ หัวบีบเลยค่ะ หัวบีบก็จะเป็นหัวอย่างนี้ แล้วก็นี่ นี่ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็หัวบีบตัวนู้นด้วยนะคะ ชวีบชวีบนี่ เป็นหัวบีบอย่างนี้นะคะ นี่ใส่ อันนี้ใส่อย่างนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนหัวแล้วก็ใส่
แล้วหนูมาทำอะไร
นี่
เออ
ค่ะ
หืม
เอามาใส่วิปครีม
วิปครีม
ค่ะ
เราต้องไปซื้อตรงไหนวิปครีม
แล้วก็ต้องทำเองค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาสอนทำวิปครีมมาด้วยนะคะ
ทำทำเป็นเหรอกินได้เนี่ย
กินอันไหนคะ
วิปครีมอ่ะ
กินไม่ได้ค่ะ
อ๋ออ๋อเอาเล่นเหมือนแป้งโดอะไรพวกนี้เหรอ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าจะทำเป็นแบบวิปครีมกินได้แล้วก็ต้องซื้อมา
อ๋ออ๋อกินไม่ได้ก็คือเอาอะไรทำอ่ะ
ค่ะ ก็ใส่พวกแป้งข้าวโพดใส่
อืม
น้ำใส่กาวอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็เวลาเราใช้เสร็จนะคะ เราก็สามารถถอดออกมาล้างได้
อืมไม่งั้นหนูก็เอานี่เลย
นี่
เอาอะไรนะที่ที่ของเล่นจากบ้านย่าน่ะเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
ดินนั่นน่ะได้ป่ะ
ไม่ได้นี่
น่าจะได้นะ
ไม่รู้อะค่ะ
มันนุ่มอยู่นะ ลองดูเถอะ
นี่ ค่ะเดี๋ยวเราขอเก็บของให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
มีอยู่ป่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ